ดูในหัวข้อสุดท้ายนะครับที่เราจะ มาติวกันนะครับก็คืออนุกรมเทเลอร์นะฮะ การสร้างอนุกรมเทเลอร์จะทำยังไง อนุกรมเทเลอร์นี่คืออะไรฮะเดี๋ยวเรามาดูสูตรก่อน นะฮะหลักการสร้างอนุกรมเทเลอร์นี่ก็คือลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับก็จะต้องสร้างฟังก์ชัน fx เนี่ย จากอะไรจากการแทนค่า fa ก่อน มันจะมีที่จุดอะไรจุด x เท่ากับ a นะฮะมันไม่ใช่ x เป็น0นะถ้า x เป็น0เนี่ยคือแบบอนุกรมแมคคลอรินนะฮะ ถ้าเป็นอนุกรมเทเลอร์ต้องมีแทนค่าเริ่มต้นก่อน แล้วก็ diff ซะ แทนค่า a คูณกับ x ลบ a ไป ต่อมาอนุพันธ์อันดับ2แทนค่า a นะฮะคูณกับ x ลบ a ไปยกกำลัง2แล้วก็หารอะไรครับ2แฟต คูณกับอนุพันธ์อันดับอะไรฮะอันดับ3แทนค่า a ไป x ลบ a กำลัง3หารไป3แฟต คูณไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงอนุพันธ์อะไรอันดับ n นะคูณแล้วก็แทนค่า a ไป x ลบ a ประมาณทำสัก น่าจะสัก4ครั้ง5ครั้งก็คงจะได้ละ นะแล้วก็กระจายออกมารอบจุด A นะฮะ เริ่มต้นคือเป้าหมายคือต้องแทนค่าเป็นแล้วก็หาอนุพันธ์อันดับ1อันดับ2อันดับ3อันดับ4อันดับ5เอาสัก5ตัวหรือ6ตัวก็คงรู้แล้วว่าอนุกรมเทเลอร์เป็นอย่างไรนะฮะ เดี๋ยวเราดูตัวอย่างนะฮะในข้อสอบนะฮะมี2ข้อให้ดูรวดเลยนะฮะ ตัวอย่างแรกนะครับข้อ1นะฮะจะเป็นลักษณะของการกระจายอนุกรมเทเลอร์ของ f(x) เท่ากับ1ส่วน x บวก2รอบจุดอะไรฮะ รอบจุด x เท่ากับเลข1นะทำยังไง วิธีการหาอนุกรมเทเลอร์แบบนี้ต้องมา diff นะฮะ1แทนค่าอะไรฮะ1 fx ได้มาแล้วใช่ไหมฮะ fx เท่ากับ1ส่วน x บวก2แทนค่าก่อน f1 นะฮะแทนค่า x เป็น1นะครับ ก็แทนค่าเป็น1ส่วนด้วย1บวกกับ2ได้1ส่วน3ไปอันแรก diff ครั้งที่1ได้อะไร ก่อนการจะ diff นะฮะก็มันก็คืออะไรครับ x บวก2กำลังอะไรฮะ fx จัดรูปหน่อยนะฮะเป็นกำลังอะไรฮะลบ1ใช่ไหม เวลา diff เอาเลขชี้กำลังมาข้างหน้านะครับก็ จากเลขชี้กำลังก็ลบไปเท่าไหร่ฮะ เวลา diff ครั้งที่1ก็ลบ1จากเลขชี้กำลังก็ลบไปอีก1อะไรไปลบ2 diff ซ้ำนะ diff ซ้ำ diff x บวกกับ2ซ้ำนี่ทำให้ดูเฉยๆนะฮะแต่เวลา diff ก็ diff ในใจไปตอบเลยนะฮะ diff x ได้1อยู่แล้วก็เลยตอบลบ1ส่วนด้วยนะฮะส่วน x บวกกับ2ไปกำลัง2ครับจากกำลังลบลงมาข้างล่างนะครับต้อง diff ให้เป็น ตอบว่า1ลบ1ส่วนด้วย x บวก2กำลัง2ไป แทนค่า1ครับ อย่าผิดนะฮะถ้าผิดก็เสร็จเลยทั้งหมดเลยฮะ1บวกกับ2ก็เลยเป็น3ตอบลบ1ส่วน9ไป นะตัวที่2นะฮะดิฟอันดับ2อนุพันธ์อันดับ2ก็ดิฟจากตรงนี้นะฮะตรงนี้ นะอนุพันธ์อันดับ2ได้อะไร เอาเลขชี้นำมาคูณหน้ากลายเป็นอะไรครับกลายเป็นบวก2จากกำลังลบ2ก็ลบไปอีก1กลายเป็นลบ3นั่นเอง ก็เลยตอบว่า2ตั้ง จากกำลังลบ3ย้ายลงมาข้างหน้าเป็นกำลัง3นั่นเองจบได้ x บวก2นั่นเอง x บวก3 x บวก2กำลัง3แทนค่าอนุพันธ์อันดับ1ด้วยเลข1เหมือนกันเพราะรอบจุดอะไรครับรอบจุด x เท่า1ก็เลยได้2ตั้งหารใครครับ หารด้วย1บวกกับอีก2เลยกลายเป็นอะไรครับ3ได้2ส่วนอะไรฮะ3กำลัง3ได้27ไป นะฮะได้27ไปนะฮะ ต่อมาอนุพันธ์อันดับอะไรฮะอันดับ3บ้าง อันดับ3ดิฟจากนี้ฮะอันดับ3นะฮะ อันดับ3ก็เอา3มาคูณกันได้ลบ6จากกำลังลบ6ก็ลบไปแล้วฮะลบไปอีก1เป็นลบ4ดิฟข้างในก็ได้1อยู่ดีนะฮะเหมือนเดิม ก็เลยได้ติดลบอะไรฮะติดลบ6หารด้วยกำลัง4นะฮะ x บวกกับ2กำลัง4ดิฟครั้งที่3แทนค่า x เป็น1ลบ6ส่วนด้วย1ไปก็เป็น3กำลังนะฮะ เดี๋ยวเราทำเป็น3กำลัง2กัน3กำลัง3ใช่ไหมถ้า27นี่ต่อไปก็3กำลังนะฮะ4ก็ได้81นะฮะ โอเคนะฮะ ต่อไปดิฟครั้งที่4ได้อะไรดิฟครั้งที่4ดิฟครั้งที่4ดิฟครั้งที่4ได้อะไรฮะดิฟครั้งที่4ก็จะกลายเป็นอันดับ4นะก็เอา4 4เท่าไหร่ฮะ16 4 6 24นะฮะเป็นบวก จากกำลังลบ4ลบไปอีก5นะกำลังลบ1เป็นลบ5ไป ได้24หารด้วย x อะไรครับ x บวก1กำลังอะไรฮะกำลัง5ไปนะครับ แทนค่าอนุพันธ์อันดับ4แทนด้วยเลข1นะฮะก็ได้24ส่วนอะไรฮะ อันนี้บวก2เท่าที นะ x บวก2ก็1บวกกับ2เป็น3 3กำลัง5ไป นะ24หารด้วย243มูอย่างเยอะนะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆอนุพันธ์อันดับ5ซะเพื่อความชัวร์นะฮะก็ได้อะไรออกมา ก็จะได้เท่าไหร่ฮะกำลัง5เอาคูณกันได้ลบอะไรฮะ ได้ลบ120จากกำลังลบ5ลบไป1เป็นลบ6ก็ได้ลบ120ตั้งหารใครจากกำลังลบ6กลายเป็นบวก6 x บวก2กำลัง6 ดิฟอันดับ5แทนค่า1ไปก็เลยได้ ลบ120ส่วนด้วยแทนค่า1ไปเป็น3กำลัง6เหลือ120หารใครฮะ6คูณ3อีกที3เป็น9 3 2 3 4 12ลบ1 3 6 7 12โอเคตามนี้เอาแค่5ตัวพอเยอะเกิน ได้สัก5ตัวนะฮะ จากนั้นเรามาแทนค่าฮะอนุกรมเทเลอร์จากสูตรนะฮะฟังก์ชัน fx นะจบแล้วนะฮะมีค่าเท่าไหร่ครับตัวแรกตอบเลยครับ f1 ก็1ส่วน3เดี๋ยวแทนกันได้ f1 มาบวกกับอะไรครับอนุพันธ์อันดับ1นะฮะ แล้วแทนค่า x ลบ1ไปคูณ x ลบ1ไป ต่อมาอนุพันธ์อันดับ2แทนค่า1นะฮะ x ลบ1กำลัง2หารด้วย2แฟดไป ต่อมาอนุพันธ์อันดับอะไรครับอันดับ3นะอันดับ3แทนค่า1ไป x ลบ1กำลัง3ส่วนได้อะไรฮะ3แฟด บวกกับใครฮะ ก็ได้อนุพันธ์อันดับ4นะฮะแทนค่า1ไป x ลบ1กำลัง4หารด้วย4แฟด ต่อมาก็เป็นอนุพันธ์อันดับอะไรครับ5นะครับแทนค่า1ไป x ลบ1กำลัง5หารใคร5แฟดนั่นเองบวกไปเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าจะบวกอย่างไร ตัวแรกตอบ1ส่วน3นะจดไว้แล้วนะ ตัวแรก1ส่วน3นะฮะ ดังนั้นฟังก์ชันนี้ ลองเรียบร้อยนะฮะเขียนยาวๆนะฮะ ฟังก์ชันนี้ตัวแรกเมื่อกี้ตอบ1ส่วน3นะต่อมาก็เป็นอะไรครับ บวกกับอนุพันธ์อันดับ1อันดับ1ได้2ส่วนอะไร ได้ลบ1ส่วน9ได้ลบ1ส่วน9ลบ1ส่วน9คูณกับ x อะไรฮะ x ลบ1ไป ต่อมาก็บวกอะไรครับบวก2ส่วน27คูณกับ x ลบ1กำลัง2แล้วหารใคร2แฟดไป นะฮะต่อไปก็เป็นอะไรครับ อันดับอะไรฮะอันดับ0 1 2ต่อไปอันดับ3อันดับ3ตอบอะไร ตอบลบ6ส่วนอะไรฮะส่วน8 6 8 11นะฮะ x ลบ1กำลัง2กำลัง3หารด้วย3แฟดไป ต่อมาก็ กำลัง3ใช่ไหมกำลัง4ฮะ กำลัง4มากนะอันดับ4ได้อะไรอันดับ4ได้24หารด้วย2 4 3นะครับx ลบ1กำลัง3ส่วนกำลัง4นะฮะส่วนด้วย4แฟดไป ต่อมาก็ติดลบอะไรฮะติดลบ120หารใคร790 29นะฮะตอนนี้นะฮะ คูณกับ x ลบ1กำลัง5ส่วนด้วย5แฟดไป ไปเรื่อยๆ โอเคจบครบ นะเมื่อได้ปั๊บเดี๋ยวเรามาดูครับว่าเฮ้ยอนุกรมทั้งหมดนี้มันหาได้ไง สังเกตเครื่องหมายก่อน เอาซิกมาก่อน n ตั้งแต่เลข0 0 1 2นะฮะ ถึง infinity นะฮะ มันมีค่าบวกมาก่อนนะฮะ ก็น่าจะเป็นลบ1กำลังอะไรฮะ ลบ1กำลัง0ได้1ใช่ไหม ลบ1กำลัง1ก็กลายเป็นลบ1โอเค ถ้าเริ่มจากบวกลบ1กำลัง n ครับ นะ n เข้าใกล้0นะฮะ ลบ1กำลัง n นะ สรุปง่ายๆ ถ้ามีลบ1ยกกำลัง n นะ ก็คือเริ่มจากบวก ลบ บวก ลบนะฮะ ถ้าเป็นลบ1กำลัง n บวก1ก็จะขึ้นต้นด้วยลบ บวก ลบนะฮะ บวก นี่เริ่มจาก n เป็น0เริ่มต้นไปนะ1 2 3ไปเรื่อยนะ ถ้ามีบวกลบบวกทำตามนี้ จากนั้นสิ่งที่เรารู้นะครับ ก็มี1ส่วน3นะ หารด้วยอะไรครับ อันนี้3กำลังอะไรฮะ3กำลัง0 3กำลัง1มันเป็น3กำลัง1ใช่ไหมมันเป็น3กำลัง1ต่อไป3กำลัง2ต่อไปก็3กำลัง3 3กำลัง4 3กำลัง5 3กำลัง6ใช่ไหมฮะ ประมาณนี้ แทนค่า n เป็น0ก็ได้เป็น n บวก1ไป3ยกกำลัง n 0บวก1ได้1เริ่มต้นจาก1นะฮะ ต่อมาคูณ x อะไรครับ x ลบ1กำลังอะไรฮะ กำลัง n เพราะว่า n เริ่มต้นจาก0ก็ไม่มีเป็น1เป็น2เป็น3เป็น4โอเค หารใคร หาร n แฟต นะฮะคูณ n แฟตเพราะว่านี่2แฟตนี่1แฟตนี่0แฟตเริ่มต้นจาก0แฟตโอเค นี่คืออนุกรมของใครครับ ของอะไรฮะฟังก์ชัน1ส่วน x บวก2นั่นเอง นะฮะจบ นะนี่คือลักษณะของอนุกรม เทเลอร์นะที่ x เท่ากับ เข้าใกล้เลข1นะฮะ พอเข้าใจหลักการเนาะ